สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวก็แล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวบอสซันพี่น้อง พระเอกกับนางเอกเพิ่นก็ว่า ขอคำคมให้กับเราสองคนคนละคำครับ ว่าซั่นพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้องจ๋า เพิ่นก็หลายๆ ท่านหลายๆ กันคำพี่น้อง เดี๋ยวยายนิวขออนุญาตอ่านสู่ฟังเด้อพี่น้อง คำคมให้พระเอกกับนางเอกเด้อพี่น้อง เป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า คู่สร้างคู่สม จริงใจไม่ไก่กานะ น้องซันครับ ว่าซั่นพี่น้อง คู่สร้างคู่สมพี่น้องเต็มเลยพี่น้องจ๋า คู่แท้หากันจนเจอ ไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ ท่านพี่น้อง มารไม่มีบารมีไม่เกิด แต่มารจะเยอะหน่อยช่วงนี้สู้ๆ นะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ ไม่มีหรอกคำคม มีแต่เรานี่แหละสองคน พี่น้องเป็นตาฮักแต่พี่น้องจ๋า ท่านนี้ก็ว่า น้องซันน่ารักมาก น้องแพรวสวยมาก น่ารักทั้งสอง จะหล่อสวยรวยปัง พี่น้องท่านนี้ว่าเนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน รวยรวยเฮงเฮงปังปังค่ะ อดส้มไว้กินหวาน ว่าซั่น แกร่งมีไว้เพื่อต่อสู้นะคะ ซั่นพี่น้อง พี่น้องหลายคักพี่น้องจ๋า คำคมแต่ละคำมีแต่ให้กำลังใจบอสแพรวบอสซันเป็นตาฮักคักพี่น้อง รักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ น่ารักที่สุดเลยค่ะ คู่สร้างคู่สมจ้า คู่สร้างคู่สมหลายหลายพี่น้อง ศึกษากันไปอีก 2-3 ปี ชีวิตครอบครัวสุขีสมบูรณ์แน่นอนค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ คำคมไม่มีค่ะ มีแต่รักนะ SP คู่กันแล้วไม่แคล้วคลาดกันค่ะ ท่านพี่น้องจ้า มีแต่คำคมดีๆ พี่น้องเป็นตาฮัก คำคมไม่มี แต่มีคำถาม จะหมั้นจะแต่งวันไหนคะ ซันแพรว พี่น้องเป็นตาฮักแต่คำนี้มักเลยยายนิว คนเหมือนกัน น่ารักที่สุดเลยค่ะ เหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ สวยหล่อพอกันเลยค่ะ ซั่นพี่น้องจ้า ยิ้มไว้ น่ารักที่สุดเลย รักนิรันดร์ ซันแพรวคมหรือเปล่าคะ ท่านนี้ก็ว่า น่ารักที่สุดเลย คนที่เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วคลาดกันจ้า น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ พี่น้อง มีแต่คำคมดีๆ เป็นตาฮักคัก ไม่มีเรื่องบังเอิญสำหรับเส้นทางรักของ SP ค่ะ รักกันให้มากๆ นะคะ มีความสุขมากมายค่ะ คู่สร้างคู่สมพี่น้อง คู่สร้างคู่สมซันแพรว เนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วคลาดกัน น่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้อง ท่านนี้เพิ่นว่า บุพเพนำพาวาสนาพาคู่ให้ประสบพบเจอเนื้อคู่ รักษากันไว้ดีๆ นะคะ น่ารักที่สุดเลย แม่นพี่น้อง ดีใจกับพระเอกกับนางเอก ขอให้พระเอกนางเอกพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย